ผมว่าหินไม่พอแน่เลย อ๋ออาหารเริ่มลดแล้วกิน ติดอีกติดอีสถานะหิวอีกเว้น ผมว่าหินไม่พอเราทำแค่นี้ก่อนดีกว่า เออมันถึงตรงนี้ แล้วเราก็ทำเป็น เอาไม้มาเอาแท็บ สลับแท็บดอมา สลับแท็บดอ ผมว่าไอ้เจ้าตรงประตูพิสดารเนี่ย เดี๋ยวล้อมันออกดีกว่า ข้างบนเนี้ยเรายังไม่ต้องใช้มัน เราเอามาวางหน้าบ้าน เพราะว่าซอมบี้มันไม่สามารถมาได้แต่แมงมุมแม่งมาได้ อืมได้เอาไง มันก็ยังมาได้เหมือนเดิม นี่ก็เลย เป็นเหมือนกับช่องการดัก monster เกือบลืมอุดทาง ตรงนี้เป็นที่สอดแนม นี่เป็นที่สอดแนม monster เย้ ถ้าสอบ monster มาแล้วก็สองนี้สองนี้สองนี้ แน่เป็นที่สอดแนม เป็นเกราะไปเลย โอเคครับเราจะออกไปข้างนอก ประตูเว้ย เกลียดประตูตัวเองเกลียดประตูตัวเองโอเคได้ละ สวัสดีวัว ก็เอาเป็นอย่างนี้ อ่า ข้างบนนี้ก็อุดไม่ได้เพื่อไม่ให้เป็นความน่า เกราะกันบ้านชั้นแรก ผมจะทำหลายๆชั้นเลย ตรงนี้กะว่าจะอุดเลย ตัวตกน้ำ เราเกือบลืมทำเตียง ห้องเตียง เก็บเตียง มีไม้ไหม เดี๋ยวเอาในกล่องเอา ในกล่องน่าจะมีไม้นะ คงจะมีนะ มีด้วย ได้เตียงมาแล้ว ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค โอ้ เริ่มหิว กินอะไรดีอะ เดี๋ยวไปเอ่อหาอะไรกิน หาอะไรกินนอกจากเนื้อซอมบี้ โอ้ยโอ้ยตกน้ำ มีม้าด้วย ไม่อยากฆ่าม้า เพราะว่า เดี๋ยวถ้ามีอานม้าปุ๊บ อยากจะได้ อยากจะเอามาทำ อยากจะเอาเป็นม้าตัวเอง เอองั้นเราขอฆ่านายก่อนแล้วกันนะเจ้าวัว โทษทีนะ ตอนนี้ฉันยังไม่ต้องการหนัง ฉันต้องการเนื้อ ขอบคุณมาก ให้หนังมากกว่าเนื้ออีก ที่ต้องการเนื้อไม่ให้เนื้อ ที่ต้องการหนังไม่ให้หนัง นะครับ นี่คือ ความเกรียนของ Minecraft นะครับ อ๋อเนื้อซอมเนื้อซอมบี้ เอามาครับ กินเนื้อซอมบี้เหรอ กินเนื้อซอมบี้เหรอ เออ โอ้โห หิว ไม่ใช่หิว มีการเอา เรามาขุดด้านล่างกันต่อ เราจะสร้างบ้าน ทำไมเราไม่เจอไม่เจอถ่านสักที ขอถ่านหน่อยถ่านถ่านถ่าน เดี๋ยววันนี้สักเจ็ดนาทีก็พอละ มืดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีทอชไหมเนี่ย ทอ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  ตรงนี้ไม่ยังไม่ต้องการ มืดขึ้นมาทันใด ทำไมยังไม่เจอทอชสักที โอเค เอาอย่างนี้ก็ โอ้จะมืดอีกแล้วโอเค งั้นก็ สำหรับวันนี้ คง ต้อง ขอตัว ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน part หน้ากัน ครับเอาชีวิตรอด Minecraft Survival นะครับเราดูว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน see you again next week.